Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาไปตามหาใบกะเพรากันค่ะ ใบกะเพราใน Oslo Norway ใจกลางเมืองนอร์เวย์เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วกว่าจะได้มา สด ใหม่ สุดฟิน นอกจากได้กะเพราแล้วนะคะ ยังได้อย่างอื่นด้วย เดี๋ยวให้ดูค่ะ ว่าวันนี้ช็อปอะไรไปบ้าง นี่คือ หนึ่งร้อย โครน อืม ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท ได้กะเพราหนึ่งแพ็ค ได้ซีอิ๊วขาวค่ะ ได้ดอกขจรค่ะ แล้วก็ อ่า มะกอกค่ะ เฮ้ย เขาเขียนข้างหลังว่าชื่อว่ามะกอกลาว เอาไว้ตำส้มตำค่ะ มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท แต่กว่าจะได้มานั้น มันยากง่ายอย่างไร ตามไปชมได้เลยค่ะ เอาค่ะ ที่นี่คือร้าน A Food Kitchen คือร้านรวบรวมสินค้าเอเชียไว้เยอะมากแล้วก็ใหญ่มาก มีสาขาเยอะแยะเลยค่ะในนอร์เวย์นะคะ เราไปตามหาใบกะเพรากันค่ะ ที่นี่คือแหล่งอาหารคนไทยเลยนะคะ คือแบบว่ามาสามารถหาได้ทุกอย่างเลย เราจะให้ดูว่า ทุกอย่างจริงๆมะม่วงสุกนะคะ กล้วยน้ำว้าด้วย อืม มังคุดลองกอง น้ำดอกไม้ค่ะ ลูกยักษ์มาก ขนุนนะคะข้างบนเนี่ย ดูเงาะ อยากกินอะไรคะ อยากกินอะไรคะ มีเงินหรือเปล่า มะนาวแบบนี้ที่บ้านเรามีไหมคะ แบบว่า popular มาก ของแช่ก็จะเป็นประมาณนี้ ปลาก็มีทุกอย่างเลยนะคะ มีแบบปลาแห้งด้วย ตอนนี้เราต้องการรสดีค่ะ ซีอิ๊วขาว มาดูพวกซอสนะ เยอะมากอะ อันนี้ที่มีกรณีพิพาทอยู่นะคะ ศรีราชาจากเวียดนาม แบรนด์ไทยแต่ว่าไปจดลิขสิทธิ์ที่ศรีราชา ที่เวียดนาม แล้วก็มีภาษาไทยด้วยค่ะ น้ำปลาสุปรส ตรงนี้เป็นโซนของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เหมือนเขาจะยกเลิกการขายรสดีเลยค่ะ หาไม่เจอเลย จริงๆด้วยอะ ดู หาดูรสดี powder
Rơ phâu lơ.
รสดี
Chili.
อ่า สัมมาคาน
Bobin photo.
สัมสัมมาคานอ
Khana.
ยะ
Khana đây chung.
เหมือนเขาจะยกเลิกการขายรสดีเลยค่ะ หาไม่เจอเลย จริงๆด้วยอะ หมดค่ะ งั้นก็เอาคะน้าค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ อืม ใบกะเพรา ทุเรียนเป็นลูกก็มีนะคะเนี่ย ไปดูผักสดกันค่ะ อาหารญี่ปุ่นนะคะ พวกแบบว่ากุ้งซาซิมิอะไรพวกนี้ นี่ผัก ผักบุ้ง พริกสด อืม อืม ใบอะไรคะ ใบอะไรคะ น่าจะยี่หร่า ยี่หร่า ใบมะรุม ผักกระเฉด พริกหยวก อันนี้อะไรคะ ใบอีกถั่วสะเดาสดค่ะ โซใบกะเพราแบบมันก็จะไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะ มาบ้างบางครั้ง อืม อันนี้เหรอ หน้าตาเหมือนแมงลักเลยอ่ะ อันนี้โหระพานะคะ อ๋อ นี่ค่ะใบกะเพราเจอแล้ว แบบกะเพรายักษ์อ่ะ เหมือนยี่หร่านะคะ เอ่อ สิบห้าโครนค่ะ ก็ ห้าสิบบาท โอเคค่ะ เราก็ได้แล้ว ได้ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซื้อผักด้วยดีกว่า ชอบกินมะเขือมากเลยค่ะ แต่ว่ามันแพงมากที่นี่ แต่แต่จะกินวันนี้จะกิน ยี่สิบเก้าโครน ยี่สิบเก้าโครนคือ แพ็คละร้อย <laughs> ไม่กินดีกว่า ดู สี่ลูกหนึ่งร้อยบาท โอเค ไม่กินดีกว่า วันนี้เราได้เนี่ยนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใบกะเพราค่ะ ค่ะ อ่า อะไรนะคะ ดอกขจรค่ะ เอาไปด้วยค่ะ นานๆจะได้กินที ดอกแค ดอกสโหนใบมะขามก็มีนะคะ มะขามอ่อนด้วยป๊าด อ่า มะกอกค่ะ เราควรจะมีติด เราควรจะมีติดบ้านค่ะ เอาไปค่ะ อืม เครื่องผัดแบบนี้ค่ะ เหมือนโลตัสเลย มีมะละกอที่สับมาแล้วด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ สตอกับกระถินอยากกินมาก โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ ต่อมะละกอ ฟักทอง มะละกอมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ ภูมิใจไหม ไทยเวจเตเรียน ที่นี่จะของของผักมาจากเมืองไทยทั้งนั้นเลยนะคะ ก็น่าภูมิใจนะเนี่ย เห็ดทุกชนิดเลยที่นี่นะคะ ดูบรรยากาศทางออกกันค่ะ อันนี้จะไม่ใช่โซนไทยแล้วนะคะ น่าจะเป็นแบบเวียดนามอาหารกล่องของดองของของแขกนะคะ โซนนี้ สรุปว่าไม่มีรสดีจริงๆนะคะทุกคน แต่ร้านนี้ก็คือมีผักทุกอย่างเลยค่ะ เราถ่ายคลิปแล้วก็เกรงใจด้วย แต่อยากให้ทุกคนเห็นมากๆเลยว่า แม้แต่ผักที่เราหาซื้อยากก็ยังมีขาย ที่นอร์เวย์นะคะ แค่มีเงินก็ซื้อได้แล้วจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน